สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะบูมจะมาอัปเดตสกินแคร์นะคะก่อนนอนว่าบูมเนี่ยใช้อะไรบ้างแบบไม่จกตา ก่อนอื่นฝาก subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือหน้าสดนะคะเพิ่งล้างหน้าเตรียมตัวที่จะใช้พวกครีมบำรุงหรือว่าสกินแคร์ก่อนนอน คือโฟมล้างหน้าบูมก็ใช้ของฮาดะลาโบเป็นรูปหยดน้ำสีเทาซึ่งบูมใช้มาตลอดแล้วบอกว่าใช้ดีมากๆพอเสร็จจากการล้างหน้ามาถึงขั้นตอนของการบำรุง ขั้นตอนแรกเนี่ยบูมจะไม่ใช้พวกโทนเนอร์นะเพราะเราเนี่ยเป็นคนที่บอกว่าหน้าแห้งอยู่แล้วบูมก็จะใช้ตัวนี้ค่ะฮาดะลาโบ สีเขียวตัวนี้คือแบบว่า มันเป็นคล้ายๆเป็น pre serum เนาะเพราะว่าเตรียมผิวในการที่บอกว่าจะใช้พวกเซรั่มอะไรหนักๆขั้นตอนต่อไป ตัวเนี้ยก็ช่วยในเรื่องพวกแบบว่าลดสิวลดการอักเสบลดจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า ทำให้สิวลดลง ซึ่งตัวเนี้ยบุมก็เคยรีวิวไปแล้ว ก็หยดไม่ไม่เยอะมากนะ แล้วก็ตบตบหน้า หรือว่าแบบเกลี่ยแบบนี้ก็ได้ ให้ทั่วใบหน้า ตัวนี้ซึมก็โอเคนะ ค่อนข้างซึมไวเลย แต่บุมจะ ไม่ต้องเทเยอะมากนะ ชโลมแล้วก็เกลี่ยหน้าเกลี่ย แล้วก็ตบๆค่ะ เพราะว่าการตบเนี่ยก็จะช่วยให้แบบว่าพวกพรีเซรั่มของน้ำตบฮาดะเนี่ย ซึมไวขึ้น ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการเติมความชุ่มชื่นให้กับผิวสำหรับใครที่แบบมีปัญหาแบบว่าหน้าแห้ง อยากให้หน้าแบบว่าเอิบอิ่มน้ำแบบว่าหน้าแบบว่าอิ่มน้ำตลอดเวลาในช่วงแบบว่าการนอนหรือว่าการฟื้นฟูนะผมก็จะใช้ตัว ฮาดะลาโบฝาทองตัวนี้ เดี๋ยวบูมยังใช้ไม่ครบเดือนเดี๋ยวให้สักประมาณ หนึ่งเดือนแล้วบูมมารีวิวอีกทีนึงนะ เพราะว่าอยู่ในช่วงระยะการทดลองใช้ แต่สองอาทิตย์ผ่านไปก็ถือว่า โอเคนะ ไม่อุดตัน แล้วก็ซึมง่าย คือมันดีอะเออเดี๋ยวจะมารีวิวอีกที อันนี้ค่ะจะเป็นขั้นตอนที่สองในการเติมผิวให้ผิวเราเนี่ยดูเอิบอิ่มค่ะผมก็จะใช้ตัวเนี้ยหยดไม่ต้องมากนะสองหยดนะ แล้วก็เกลี่ยหน้าให้ทั่ว แล้วก็นวดเบาๆซึมง่ายไม่มีความเหนียวเหนอะหนะของเขามันเป็นเซรั่มที่บอกว่าทาแบบลื่นหน้ามากๆเซรั่มใสๆไม่มีกลิ่นไม่มีสีอ่อนโยน ตั้งแต่ทดลองใช้เนี่ยไม่เกิดการอุดตันใดๆ ช่วยให้หน้าเราเนี่ยลดความแบบว่า ลดความหน้าแห้งได้ขึ้นมานิดนึงเดี๋ยวเราก็ ใช้ตัวนี้ค่ะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายของค่ำคืนนี้ บี เค Acne คือตัวนี้คือดีมากทุกคนมันเป็นสินค้าที่บอกว่าถูกและดี มันช่วยแบบว่าลดเลือนจุดจุดด่างดำ ตัวนี้ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบน ไม่มีน้ำหอม เหมาะสำหรับคนที่แบบว่า sensitive ผิวอ่อนแอ ผิวแพ้ง่าย ลดรอยสิวนี้บอกได้เลยว่าตัวนี้ดีมากๆ หนึ่งอาทิตย์ที่แบบว่าเราได้ทดลองใช้คือสิว พวกรอยสิวจุดด่างดำเนี่ยจางไวมากๆ ยิ่งใครที่แบบว่าเป็นสิวแบบ แผลมันแห้งสดๆแล้วมันทิ้งรอยไปแบบรอยใหม่ๆ คือจางไวมากๆ ตัวนี้ก็ให้ความกระจ่างใสในระดับหนึ่ง เนื้อของเขาบอกเลยว่าเกลี่ยง่ายมากๆ ซึมง่ายมาก ไม่มีความเหนียวเหนอะหนะแต่อย่างใด คือเกลี่ยแล้วแบบว่าลื่นมือไม่อุดตันเลย ตัวนี้คือ เดี๋ยวต้องสอยแบบ เดี๋ยวจะไปสอย หลอดใหญ่อยู่ในวสันก็เล็งๆไว้เนาะ อ่ะก็ทาประมาณนี้แหละค่ะ ไม่มีกลิ่นไม่มีสี เป็นเนื้อครีมที่แบบว่าเข้มข้นเกลี่ยง่าย ไม่เหนียวเหนอะหนะไม่ติดมือไม่ต้องห่วงเลยคือแบบว่าเฮ้ยแบบว่ามันดีอ่ะเออ อันนี้ confirm เลยเดี๋ยวอุ้มจะมารีวิวเจ้าตัว บี เค อีกทีหนึ่งนะ ซึมง่ายมากยิ่งตบยิ่งซึมไวรู้สึกว่าใช้ควบคู่กับสองตัวเนี้ยมันดีมากเลยนะ รู้สึกว่ามันเข้ากันแล้วก็มันลงตัวได้ดีเลย แล้วก็เจ้าตัวเนี้ยเป็นตัวที่บอกว่าตบท้ายคือตบท้ายตัวนี้จริงๆแล้วก็ปิดไฟนอนเลยจริงๆ คือบูมใช้แค่สามขั้นตอนนี้ก่อนนอน สกินแคร์ของบูมมีแค่นี้ค่ะ แค่สามขั้นตอนนี้จริงสภาพหน้าก็อย่างที่เห็นว่ามันก็ ดีขึ้นดีขึ้นนะ จากใครที่แบบว่าเคยติดตามบูมตั้งแต่คลิปแรกเลยว่าบูมเนี่ยเป็นสิวเคอะแบบเยอะมากๆ เป็นสิวจุดด่างดำแบบว่าบางทีนะ ขนาดบางคลิปนะก็คือเห็นสิวของบูมแบบชัดเจนสิวแบบอักเสบเป็นเป้งเป้งๆอะเม็ดใหญ่ๆอะแต่ใครที่แบบติดตามบูมตั้งแต่คลิปแรกจนถึงคลิปนี้นะ ก็จะเห็นว่าหน้าของบูมเนี่ยดีขึ้น เพราะว่าทุกการรีวิวนะคะ ของบูมช่องของบูมเนี่ยไม่มีสปอนเซอร์ ซื้อจริงใช้จริงแล้วก็ มารีวิว อันไหนดีก็บอกว่าดี อันไหนไม่ดีบูมก็บอกว่าไม่ดี อันไหนที่แนะนำก็แนะนำแล้วก็มารีวิวให้ทุกคนที่มีปัญหาแบบว่าเป็นสิวรักษาสิวด้วยตัวเอง คือแบบว่าเราเข้าใจนะบางทีน้องๆนักศึกษาเนี่ยยังไม่มีแบบว่า budget หรือว่าปัจจัย ที่จะซื้อพวกครีมอะไรแพงๆมันก็พยายามหาของดีของถูกให้เหมาะกับทุกคนทุกวัยที่แบบว่า save money ให้ได้มากที่สุดนะแบบว่าประมาณว่า ถูกและดีมันก็มีในโลกอะเออ อะไรประมาณนั้นนะ อันนี้นะคะใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ได้นะ ว่าน้องๆคนไหนที่มีปัญหาแบบผิวอ่อนแอ ผิวแพ้ง่าย ผิวระคายเคืองง่าย เป็นคนที่แบบว่าผิวมันผิวเป็นสิว ผิวที่แบบว่าอุดตันง่ายมากๆ ก็ลองใช้ step สาม step ที่บูมใช้ทุกๆวันนี้ดูนะเผื่อแบบว่าหน้าทุกคนน่ะดีขึ้น จบการรีวิวแล้วเนาะเดี๋ยวก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่บอกว่ากด subscribe กดติดตามก็บูมก็พยายามจะมาอัปเดตสกินแคร์เรื่อยๆนะว่าบูมใช้อะไรบ้าง แล้วก็ เออนั่นแหละเดี๋ยวจะมาค่อยๆมารีวิวกันนะก่อนค่ะ Good night นะคะ bye.